ถ้าพบการกระทำความผิด และเป็นการกระทำความผิดตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนะฮะมาตรา 73 หรือ ในส่วนที่เกี่ยวข้องถือว่าเป็นผู้เสียหายณวันนี้ บางคนบอกว่ามีการโจมตีพรรคพลังประชารัฐว่าผิดจริงเป็นพรรคเอาเปรียบพรรค ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามริโชติวันนี้ก็มาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมวันนี้ในทางการเมืองนะครับ วันนี้ก็เห็นพรรคนะครับ เสรีรวมไทยโดยหัวหน้าพรรคร่วมกับอดีต กรรมการการเลือกตั้งนะครับ ออกมาแถลงการถึงกรณีที่พบพิรุธ กรณีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซ่อมที่จังหวัดลำปาง บอกว่ามีพยานหลักฐาน ว่าพรรคพลังประชารัฐ ซึ่ง เป็นกรณีที่เข้าข่ายการทุจริต เลือกตั้ง ทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม และเป็นเหตุทำให้มีการสอบสวนสืบสวน มีหลักฐานจำนวนมากที่จะ ยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง อ้างเหตุต่างๆนานานะครับว่าเข้าข่ายความผิด ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 มาตรา 132 ก่อนประกาศการเลือกตั้งถ้าหาก คณะกรรมการการเลือกตั้งพบหรือมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัคร หรือหัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหารพรรค พรรคหนึ่งพรรคใดนะฮะกระทำการหรือก่อให้ มีการกระทำความผิด ตามมาตรา 73 ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนั้น ก็เป็นเหตุให้ มีการยื่นเพิกถอนสิทธิ์ และก็ให้มีการยุบพรรคการเมืองได้ ชัดเจนครับวันนี้หลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นมากมายว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นมีมูลความจริงหรือไม่ ประการสำคัญเราต้องมาไล่สายครับ ว่าการฟ้องคดีนั้น บุคคลใดเป็นผู้เสียหาย ในมาตรา 32 นั้นถ้าหากพบการกระทำความผิดของผู้สมัครใดพรรคการเมืองใด หัวหน้าพรรคการเมืองกรรมการบริหารพรรค กระทำการฝ่าฝืนและเป็นการกระทำผิดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 ให้ถือว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้เสียหาย ที่จะยื่นฟ้องคดีต่อศาล และก็ให้มีการยุบพรรคต่อไป ประการสำคัญวันนี้หลักฐานที่ทาง ผู้สมัครหรือคู่แข่ง ที่ไม่สามารถเอาชนะ การเลือกตั้งได้นั้นมีเพียงพอหรือไม่ ถ้าหากมีเพียงพอรับฟังแก่ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นที่ยุติได้ว่ามีการกระทำผิดและฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติกฎหมายจริงนั้น เลือกได้สองทางเลือก นะฮะทางเลือกแรกนะฮะก็ยื่นคำร้องต่อกกต.ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนี้สอบสวนสืบสวน และก็ถ้าหากหลักฐานเชื่อได้ว่า เป็นจริงดังคำร้องแน่นอนครับ กกต.เขาก็ต้องชี้ ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม อาจมีการยื่นคำร้องเพิกถอนสิทธิ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และถ้าหากปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรค นะเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อาจให้มีการยุบพรรคได้ และประการสำคัญนั้นสิ่งที่หลายคนคาดหวังว่า มันจะนานเท่าไหนเพียงใด วันนี้ผมเสนอทางออกให้พรรคฝ่ายค้านซึ่งเป็นพรรคคู่แข่ง ที่มีหลักฐานเพียงพอนะครับถ้ามั่นใจในหลักฐาน การฟ้องคดีอาญานั้นตามปวิอาญามาตรา 28 1 คือพนักงานอัยการ 2 คือผู้เสียหาย ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 มาตรา 169 บัญญัติไว้ชัดเจนครับ ในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีการพบการกระทำความผิด ในเขตเลือกตั้งใด และ ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดลงส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น ให้ถือว่า ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองนั้นเป็นผู้เสียหาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา งั้นหมายความว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง และพรรคการเมืองที่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ผู้สมัครและพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งนั้นกระทำความผิด ก็เป็นผู้เสียหายโดยตรง นะฮะวันนี้ไม่ต้องรอ ผลการสอบสวนของกกต.ก็ได้ นะฮะ ถ้ามีหลักฐานยื่นฟ้องคดีอาญาต่อศาลเลยครับ ถ้าศาล ส่วนอาญาคดีถ้าศาลอาญารับคดีนะฮะ และไต่สวนและมีมูลและก็มีคำพิพากษาแน่นอนครับ การทำดังกล่าวนั้นถือว่ามีความผิด ก็นำไปสู่ในกรณีเอาคำพิพากษาของศาลเนี่ย มาอ้างอิงกับกกต.ได้ นะสองทางเลือกนะครับ แต่ถ้าหากฟ้องไปแล้วนะครับหลักฐานไม่เพียงพอ รับฟังไม่ได้ ถ้าเป็นเท็จขึ้นมานะครับ โดนฟ้องเท็จ นะฮะเขาย้อนรอยเนี่ยนะฮะคือฟ้องเท็จเบิกเท็จ วันนี้ผมถึงบอกว่าผู้ที่จะเข้าสู่กระบวนการการเมือง อยู่ในภูมิภาคประชาชน ต้องการเข้าสู่องค์กรทางการเมืองเป็นสสสวนะฮะเป็นสสนะฮะคือผ่านการเลือกตั้ง ไปดูฮะมาตรา 169 ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2561 ให้ถือว่าผู้สมัครและพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัคร ลงรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งใดๆนั้น ถ้าพบการกระทำความผิด และเป็นการกระทำความผิดตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนะฮะมาตรา 73 หรือ ในส่วนที่เกี่ยวข้องถือว่าเป็นผู้เสียหายณวันนี้ บางคนบอกว่ามีการโจมตีพรรคพลังประชารัฐว่าผิดจริงเป็นพรรคเอาเปรียบพรรคอื่นหลักฐานมันเหมาะไหมฮะ ถ้ามันเหมาะเพียงพอแก่การรับฟังฮะไม่ต้องรอครับพรุ่งนี้ไปศาลเลยฮะ ให้ทนายพรรคนะฮะ เขียนคำฟ้องยื่นฟ้องบุคคลที่ทำความผิดเลยฮะ ชัดเจนเลยฮะวันนี้ ไปดูนะฮะพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส2561มาตรา169เดี๋ยวผมลงในไลฟ์สดด้วย ทำไมครับที่ออกมาพูดวันนี้ เพราะว่าไม่อยากให้สร้างกระแสทางการเมืองว่าพรรคโน้นพรรคนี้กระทำความผิด แต่ถ้ามีหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟังฟ้องเลยครับ ยื่นฟ้องเลยฮะ ผมแนะนำเลยนะครับเพราะจะเร็วมากทุกวันนี้1ฟ้องคดีเนี่ย45วันขึ้นศาล ไต่สวนนะครับเอาพยานมาเบิกความเลยว่า ฝ่ายผู้กล่าวหาเนี่ยฝ่ายผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีใครบ้าง1ผู้สมัคร2บุคคลที่ สามารถตรวจสอบการทำความผิดได้ว่ามีการขนเจ้าที่รัฐมีการสวมสิทธิ์มีการแจกเงินนะครับ เอาไปที่ศาลเลยครับ เอาไปเบิกความต่อศาลเลยฮะ นายกนายขอนายงอยืนยันเลยฮะ ถ้าคุณเบิกความในการพิจารณาคดีของศาลนั้นถ้าหากเบิกเท็จ ก็มีความผิดอีก ไม่ต้องบอกว่าก็ ทางพยานบุคคลจะกลับคำให้การอะไรพวกนี้ เบิกความต่อศาลนะฮะ45วันครับไม่ต้องรอฮะ วันนี้กฎหมายเปิดช่อง ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าคนที่อยู่ในวงการการเมือง ถ้าหากไม่เล่นการเมืองที่ เป็นกรณีดิสเครดิตทางการเมืองกันนั้น ถ้าประสงค์จะ ให้มีพัฒฐานทางการเมือง และมีพยานหลักฐาน พยานบุคคลที่ชี้ชัดได้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม และนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐฟ้องคดีต่อศาลเลยครับ วันนี้ผมแนะนำนะฮะท่าน พลตำรวจเอกเสรี เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะ หัวหน้าพรรค ศรีรวมไทย ท่านเป็นผบ.ตร.เก่าเชี่ยวชาญกฎหมายอยู่แล้ว ไม่ต้องรอฮะท่าน นะฮะถ้าท่านมั่นใจแล้วก็ คุณ ผมจำไม่ได้นะฮะอีกคนหนึ่งอ่ะอดีต คณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ ที่บอกว่าคุณสมชัยนะฮะมีหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟัง ไม่ต้องรอครับท่านกกต.อดีตกกต.ท่านก็เป็น1 ใน 5เสือเก่านะครับ ท่านรู้กฎหมายดีอยู่แล้วท่านอย่าไปอ่านเฉพาะมาตรา132ท่านไปอ่านมาตรา169ด้วย132นั้นในกรณีพบการกระทำความผิด และกกต.ชี้ขาดวินิจฉัยชี้ขาดแล้วว่าผู้สมัคร หรือหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง ให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริต และเที่ยงธรรมนั้น เป็นหน้าที่ที่กกต.ซึ่ง ให้ถือว่าเป็นผู้เสียหาย ที่จะยื่นฟ้องคดีอาญาต่อศาล แต่กฎหมายเปิดช่องนะครับ ไม่ต้องรอกกต.ฮะวันนี้ ถ้ามั่นใจในหลักฐานที่มี และมั่นใจว่าสามารถเอาผิด นะฮะลุงป้อมสามารถเอาผิด ร้อยเอกธรรมนัส และผู้สมัครรับเลือกตั้ง ยื่นฟ้องคดีต่อศาลเลยฮะผมเปิดช่องให้ นะฮะ กฎหมายไม่ได้ห้ามผู้สมัครพรรคการเมือง เพราะกฎหมายให้สิทธิ์ไงครับ กฎหมายได้เขียนไว้ครอบคลุมทุกประเด็นทุกแง่ หรือจะบอกว่ากกต.เนี่ยทำงานไม่สุจริต และก็เอ็นเอียง ไม่ต้องรอไงฮะวันนี้พอยื่นคำร้องไปแล้วเนี่ยมันนานไงฮะ ก็เอาคำร้องเอาคำฟ้องที่คุณเนี่ย ไปฟ้องคดีต่อศาลเนี่ย ถามว่าศาลไหนครับก็ไปดูฮะ ก็ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ศาลฎีกาอาจจะ กำหนดให้ศาลชั้นต้นเนี่ยเป็นผู้พิจารณาคดีก็ยื่นฟ้องต่อศาลลำปางนะฮะ หารือไปที่ศาลฎีกาเลยว่าในกรณีจะฟ้องคดีอาญาเอง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 ใช้สิทธิ์ ตามมาตรา 169 ฟ้องที่ศาลไหน แน่นอนครับก็ฟ้องที่ศาลลำปาง หรือยื่นที่ศาลฎีกาศาลฎีกาอาจจะสั่งมาให้ศาลชั้นต้นเนี่ยเป็นผู้พิจารณาก็ได้ เร็วดีครับ ถ้าฟ้องนี่45 วันครับ ไม่เกิน45 วันส่งหมายข้ามเขตเนี่ยฮะ ไต่สวนเลยครับ ไต่สวนมูลฟ้องเลยว่าคดีนี้มีมูลหรือไม่มีมูล มีมูลว่าการทุจริต นะของพรรคพลังประชารัฐทั้งผู้สมัคร และก็ หัวหน้าพรรค ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี และก็รองหัวหน้าพรรค ร้อยเอกธรรมนัส ในฐานะรองกรรมการบริหารพรรค ตอนนั้นนะครับมาเกี่ยวข้องไหม ถ้ามีหลักฐานนะครับจบเลยครับ มันจะได้เร็วไหมฮะวันนี้ หลายคนบอกว่าเป็นช่องทางใหม่มันมีมานานแล้ว นะฮะเขาให้สิทธิ์ฮะให้สิทธิ์ผู้สมัครแต่ส่วนมากผู้สมัครจะไม่กล้า พรรคการเมืองจะไม่กล้าเพราะอะไรครับบางทีถ้าหากไปฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยมันต้องนำสืบ ให้เห็น และปรากฏชัด ถ้าไม่ปรากฏชัดมันเป็นการฟ้องเท็จนี่ครับ และพรรคการเมืองหรือบุคคลที่ถูกฟ้องนั้นสามารถที่จะ ย้อนเกล็ดหรือย้อนรอยคนฟ้องได้ ผมถึงบอกว่าใครก็ตามที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครถือเป็นผู้เสียหายครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา2วงเล็บ4นะครับ ประกอบมาตรา169ยื่นฟ้องได้เลยครับ วันนี้ก็เป็นกรณีที่ออกมาพูดคุย ให้ถึงแก่นแท้ของหลักกฎหมาย เกี่ยวกับการเลือกตั้งสส พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นกรณีกลั่นแกล้งกันหรือไม่อย่างไร ถ้าหากผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดมีพยานหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟัง และเชื่อมั่น ว่าพยานหลักฐานที่ได้มา จากการตรวจสอบ จากการแสวงหา ว่าเป็นความจริง ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมา เพื่อใส่ร้ายป้ายสีพรรคการเมืองอื่น ไม่ต้องรอช้าครับ นะวันนี้อาจบอกว่าไปยื่นไปที่กกต.แล้วกกต.สอบสวนแล้วนะฮะ ไม่รับความเป็นธรรมมันจะได้ไม่มีสองมาตรฐาน ท่านเอาไปที่ศาลเลยครับ ศาลยุติธรรมอยู่แล้ว ฟ้องที่ศาลไหนครับก็ศาลยุติธรรม ไม่ได้ฟ้องศาลปกครองไม่ได้ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ ถ้าหากว่าศาลยุติธรรม ได้มีคำพิพากษาว่า ผู้สมัครพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคกระทำผิดจริง แน่นอนครับ มันก็นำไปสู่กระบวนการที่ต้องร้องขอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกกต.เอาผลคำพิพากษาของศาลเนี่ยครับ อ้างส่งยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคการเมือง นะฮะการยื่นยุบพรรคการเมืองคำสั่งที่ยุบพรรคการเมืองได้ ก็คือคำสั่งของ ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น นะฮะ กรณีดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นหนทางหนึ่งนะครับที่จะพิสูจน์ถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ก็ฝากถึงคุณสมชัยนะฮะ ซึ่งเป็นอดีตกรรมการการเลือกตั้งเก่า ถ้าท่านมั่นใจในหลักฐานที่ท่านมีในมือนะฮะ ท่านไม่ต้องไปโจมตีหรือกล่าวหากกต.ว่าจะล่าช้าหรือว่าไม่เป็นธรรมนะฮะ ท่านใช้สิทธิ์เลยครับท่านเป็นนักกฎหมายอยู่แล้ว นะรวบรวมนักกฎหมายพรรคเสรีรวมไทยอ่ะ ไปยื่นฟ้องที่ศาลได้เลยครับ วันจันทร์นี่ฮะยื่นฟ้องเลยพรุ่งนี้เขียนฟ้องเลยครับ บรรยายฟ้องเลยฮะ พฤติการการทำความผิดที่เกิดขึ้น นะฮะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5และการกระทำตามข้อ1ถึงข้อ5นั้นเป็นกรณีกระทำผิดฝ่าฝืนบทบัญญัติพรบการเลือกตั้งสส2561มาตราไหน และเป็นการกระทำ ไม่เป็นโดยสุจริตเที่ยงธรรมมาตรา132อาศัยความผิด ดังกล่าวนั้นในฐานะผู้เสียหายตามปวิทยามาตรา2วงเล็บ4ประกอบ มาตรา169ตามพรบการเลือกตั้งสส2561ศาลรับฟ้อง1,000,000%ครับ อันนี้มันเป็นกรณีที่จะพิสูจน์ว่า คนที่ออกมาเรียกร้อง คนที่ยื่นคำร้องเรียนไปยังคณะกรรมการเลือกตั้งนั้นมีหลักฐานจริง และเชื่อได้ว่าเป็นจริง และสามารถที่จะ ทำให้ศาลเนี่ยเชื่อว่าการกระทำ หรือการ ดำเนินกิจการทางการเมืองในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย นี่ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องประชาชนครับ ใครฟังอยู่ก็ช่วยแชร์ออกไปให้ถึงหูท่านสมชัยนะฮะ ท่านไปอ่านดูนะครับมาตรา169ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าไปโจมตีท่านหรือว่าต้องการกันไหนกันแหนอะไรทางการเมืองนะฮะแต่กรณีว่าเรานักกฎหมายด้วยกัน ถ้ามั่นใจ 1,000,000%ว่าสามารถยุบพรรคพลังประชารัฐได้ ท่านต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าผู้สมัคร รับเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐ หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรค ฝ่าฝืนพรบการเลือกตั้งพรบการเลือกตั้งสส2561และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และมีคำพิพากษาของศาล หรือนะครับมีคำสั่งของกกต.ว่าทุจริตจริง นะ การที่รอคำสั่งของกกต.นั้นถ้าหากกกต.นะครับ มีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิที่เลือกตั้ง นะฮะก็ต้องยื่นไปที่ ศาลฎีกาแผนกเลือกตั้ง ยื่นคำร้องให้เพิกถอนสิทธิ์นะครับเป็นคดีเลือกตั้ง ฝ่ายพรรคพลังประชารัฐก็สู้เหมือนเดิม นะสู้ว่าไม่ได้ทำความผิด ถ้าหากศาลฎีกาเห็นด้วยว่าไม่ผิดก็ยกคำร้องถ้าผิดก็เพิกถอน เมื่อเพิกถอนแล้วก็ต้องดำเนินคดีอาญาซะก่อน นะฮะศาลอาญาเอาตาม แล้วมีความผิดถึงจะเข้าไปสู่กระบวนการยุบพรรคพลังประชารัฐ มันจะยาวนานครับ แต่ถ้ามั่นใจหลักฐานที่ผมแนะนำแนวทางเนี่ยนะครับ ท่านยื่นฟ้องคดีต่อศาลโดยตรงเลยฮะ เป็นผู้เสียหายนะครับ ผู้เสียหายเนี่ยตามปวิอาญาเนี่ยคือตามผู้ที่จะฟ้องคดีอาญาได้เนี่ยตามปวิอาญาก็คือมาตรา 28 1. พนักงานอัยการ 2. ผู้เสียหาย เมื่อ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2561 บัญญัติไว้ว่า ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองเป็นผู้เสียหายตามปวิอาญาตามมาตรา 169 งั้นก็ฟ้องได้เลยสบายนะครับ นะวันนี้ก็มาพูดมาคุยให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ช่องทางในการฟ้องคดีต่อศาล หลายคนบอกว่าบุญถาวรออกมาพูดนี้เข้าข้างพรรคพลังประชารัฐ ไม่ใช่ครับผมต้องการให้เกิดความ โปร่งใส ในการใช้สิทธิ์ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้สิทธิ์พี่น้องประชาชนมีมากมายครับ นะฮะ อย่าลืมนะว่าการฟ้องคดีอาญาต่อศาลเนี่ย ถ้าหากฟ้องเท็จติดคุกนะครับ ฟ้องเท็จแล้วยังไม่เบิกเท็จอีกเนี่ย ดังนั้น เพื่อให้ปรากฏชัดต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศยื่นฟ้องคดีต่อศาลเลยครับ ผมก็ท้านะว่าทำไมฟ้องไม่ได้ผมบอกว่าฟ้องได้ 1,000,000% ถ้าบอกว่าช่องทางนี้ไม่เหมาะสมทำไมไม่เหมาะสมครับ เป็นช่องทางที่เร็วที่สุด ดีที่สุด ที่จะเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณาของศาล พิสูจน์กันว่าพยานหลักฐานของฝ่ายกล่าวหากับฝ่ายผู้ถูกกล่าวหานั้นฝ่ายไหน มีน้ำหนักเพียงพอ แก่การรับฟังมากกว่ากัน ถ้าฝ่ายกล่าวหาก็คือทางฝ่ายพรรคเสรีรวมไทยและคุณสมชัยนะฮะอดีต กกต.เนี่ยกรรมการกกต.นะฮะมีหลักฐานเพียงพอมีพยานบุคคลพยานวัตถุ ต่างๆนะฮะวิดีโอเทปทุกต่างเนี้ยที่เอามาแฉที่เอามาโชว์เนี่ย มันเป็นจริงนะฮะ เร็วครับเรื่องนี้ ศาลพิจารณาคดีรวดเร็วครับ และก็พยานที่นำสืบก็คงไม่นานเท่าไหร่ ทุกวันนี้การสืบคดีอาญามันก็รวดเร็วนะฮะดีกว่าไปรอการสอบสวนสืบสวนกกต.นะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ผมก็อยากให้เห็น ว่าการใช้สิทธิ์ของพรรคการเมืองหรือผู้สมัครนั้น มีความจริงจัง และก็มั่นใจในหลักฐานไม่ใช่มาประโคมข่าวว่ายุบพรรคพลังประชารัฐแน่นอน คนนั้นเกี่ยวข้องคนนี้เกี่ยวข้องนะครับ ก็ร้องกันไปครับเป็นสิทธิ์ที่จะร้องเพราะการใช้สิทธิ์เนี่ย รัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่แล้วให้สิทธิ์ในการร้องฟ้องร้องอยู่แล้ว นะแต่สิทธิ์หนึ่งที่จะเร็วที่สุด คือไปใช้พรปนะฮะ มาตรา169นะยื่นฟ้องคดีต่อศาลเลย นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติออกมาพูดมาวิเคราะห์ ข่าวการเมืองคดีการเมืองที่เกิดขึ้นในกรณีที่หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย และก็คุณสมชัยอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าพบการทุจริตการเลือกตั้ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสที่จังหวัดลำปาง กระทำมิชอบเป็นการฝ่าฝืน บทบัญญัติของกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม และมีหลักฐานเพียงพอที่จะยุบพรรคพลังประชารัฐได้นั้น ผมชี้ช่องแนะนำให้ไปยื่นฟ้องคดีอาญาต่อศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาแผนกคดีเลือกตั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าหลักฐานเป็นความจริง และยุบ พรรคพลังประชารัฐได้ จะได้ไม่มีต้องเสียเวลาจะได้ไม่ต้องโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาว่ากกต.ทำงานชอบไม่ชอบ ก็เป็นหนทางหนึ่งที่กฎหมายเปิดช่องให้กระทำได้ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด คนเราไม่ว่าอยู่ตำแหน่งอะไรเป็นนักการเมืองพ่อค้าประชาชนคนทำไร่ทำนา พ่อค้าประชาชนก็สามารถทำความดีได้ คนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่จนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ